เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ มาม่ายั่วๆค่ะ มาม่ายั่วๆค่ะ โอ้โห เผ็ดเผ็ดมากๆเลยนะคะ เนี่ยความคิด ดูกุ้งนะคะ กุ้งสวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ กุ้ง ยั่วๆนะคะ วันนี้หายไข้แน่นอนค่ะ ไม่สบายอยากกินเผ็ดๆ เห็นไหมคะ ยั่วๆนะคะ ยั่วๆค่ะ เห็นไหมคะ โอ้โห อาหารญี่ปุ่นนะคะ วันนี้อาหารญี่ปุ่น อาหารไทยเบื่อแล้วชอบเปลี่ยนสไตล์บ้างนะคะ ขอเป็นอาหารญี่ปุ่นค่ะ เห็นไหมคะ ยั่วๆนะคะ ยั่วๆนะคะซดน้ำร้อนๆนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ โอ้โห น่าอร่อยมากเลย น่าอร่อยมากเลย หมูสับกุ้งนะคะ โอเคนะคะ